เห็นเขามีสุขเราควรสุขใจไปกับเขาด้วยความจริงใจไม่ใช่มาแขวะให้เสียความรู้สึก ชีวิตคู่จากกันไปแล้วผ่านพ้นตั้งนาน เอฟ ซี ฟาดฟันดูเขาทำงานเจริญรุ่งเรืองช่วยกันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่แหละก็พอแล้วภาพช่วยกันสร้างสุขแนวให้เด็กน้อยๆสองคนมีสุข ตื่นมาเช้านี้เห็นลูกสาวพูดถึงพ่อแม่รักกันโอ้ทุกคนรักเธอนะรักลูกนั่นแหละคำพูดนี้ซึ้งใจหลายๆเจ้ายังมาแขวะอยากให้เขาตีกัน หัวใจเจ้าเฮ็ดอีหยังพ่อแม่เพิ่นไปเจริญรุ่งเรืองแม่มาทำงานถึงเบลเยียมสวยงามของเขา พ่อก็เจริญรุ่งเรืองขายยาสีฟัน ยี่สิบนาทีนะ สามหมื่นออเดอร์เห็นมะ โอ้ย เจ้าสั่งมาขุดมาคุยแท้นอคือบ่จริงใจ กำลังสิทำลายกันทั้งสองฝั่งนั้นไม่ควรเลยนะ หยุดกันเถิดนะถ้าคุณรักเขาทั้งสองด้วยใจ ยายจ๋าหวังแค่เขาอันหันหน้าเข้าหากันเพื่อลูกสองคนเลี้ยงดูเท่านั้น การเจริญรุ่งเรืองมันอยู่ที่ตัวของเขาอืมเจ้าควรยิ้มตามและภูมิใจกับเขาทั้งคู่ ความเอาแต่ใจอยากให้เขาคืนแล้วทำบ่ได้เจ้าสิเฮ็ดจังใดนั่นบ่แม่นชีวิตเจ้าเด้อแม่แม่ เอฟ ซี หยุดเถิดนาอย่ารำพานอย่าพานไปทั่วจนไม่น่าฟังเพราะเขาเจริญรุ่งเรืองไปแล้ว ไอ้สิ่งที่ดีเข้ามาก็คือผู้ผลักดัน นะเห็นความดีที่เขายิ้มให้กันนี่แหละความหวังของยายจาและแม่แม่ เอฟ ซี เพื่อลูกนะทุกคนโอ้ยฟังได้ป่ะเพลงเนี้ยตามอารมณ์ยากฮ้องแหมเห็นอันพอไกลไปส่งลูกเมื่อเช้าเนาะเมื่อคืนนี้เอาตรงๆฟังไลฟ์สดจนถึงสุดท้ายน้ำตาไหลแอบร้องไห้การที่แยกย้ายนะคะเริ่มต้นที่การ เลิกลากันแล้วมีลูกในส่วนกลางฮะผัวเมียเนี่ยทิ้งกันแล้วก็คือคนอื่นเขาเจริญรุ่งเรืองนะคะเนาะทำงานไปของเขามันเป็นหน้าที่ที่เขาเข้ามาตกลงปรงใจเซ็นสัญญานะรับเป็นบุตรบุญบุตร รับรองบุตรแล้วและเขาก็ช่วยกันแชร์เรื่องเงินเรื่องทองเลี้ยงลูกต่างคนต่างทำงานไปเศร้าเธอแม่เอ้ยพ่อเอ้ยไอ้คนปากย้ายย้ายอ่ะนะหยุดซะนะคะเนาะ เป็นจังใดยังไงจริงๆแล้วคุณลูกจิตไม่มีความสุขในครอบครัวเจ้าของหรือเปล่านะจริงๆแล้วพ่อแม่เนี่ยเลิกลากันนะอ่ามันมีทั่วโลกอืมมันมีทั่วโลกนะคะโอเค อันนี้เป็นคู่ที่ทำให้เราอกหักยายจ๋าไม่ได้เกลียดใครยายจ๋าเห็นแม่มาทำงานเห็นเขามีความสุขสนุกสนานเจริญรุ่งเรืองมันก็เป็นส่วนที่เราควรยิ้มตามเพราะทุกอย่างนะคะถ้าเกิดปัญหาฝ่ายแม่หนักๆจนไม่มีทางไปหรือฝ่ายพ่อหนักๆจนไม่มีทางไปสุดท้ายก็จะมาลงล้านน้อยให้เราเด้ นะ ถ้าฮักจักจริงใจทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันเมื่อเช้าเห็นวิดีโอน้องนาริตะคุยดูวิดีโอพ่อแม่รักกันเขารักกันเอ้ยไม่เห็นรักหนูนะแล้วมีป้าหรือยายหรือใครข้างๆบอกว่า เขารักหนูทุกคนเลยลูกอืมนี่แหละค่ะพลังกำลังใจเสริมเติมนะคะเต็มให้กันเนาะเพราะว่าสายการทำงานของเขาทั้งคู่ก็ทำงานอยู่แล้วแม่ก็ต้องเดินซ้ายพ่อก็เดินซ้ายวันนี้จำเป็นต้องเอาลูกกลับมาส่งนะคะเออแล้วก็จะได้ไปต่องานต่อเนาะ อ่าเออมันก็เป็นชีวิตที่เขาเป็นมาเพราะฉะนั้นคนเลี้ยงและคนกลางนะคะที่จะผลักดันให้ลูกมีความสุขหรือที่จะเอาคำพูดไม่ดีไปใส่เขาเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงตรงนี้ในภาพช่วงระหว่างมานี้ยายจ๋าก็ยิ้มปลื้มบอกตรงๆนะคะทั้งป้าเนาะแล้วก็ทุกคนตั้งแต่ตกลงเรื่องอะไรมาแต่บรรดาแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งในหยุ่มกันบ่เลิกลาเป็นจังไดเจ้าหยุดบ่ได้หรือว่ามันอยู่ในหัวใจบ่เลิกลาเจ้าคือบ่หยุดจากเทียนะคะ <laughs> เนาะ <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณก็เป็นสายปั่นเนาะ สายผลักสายดันนะเออสายทำเงินให้กับพวกเขาทั้งสองฝ่ายเช่นกันก็ดูเอาละกันเนาะคิดดูที่ขายของไม่ถึงอ่าสองชั่วโมงอะยอดขายติดอันดับประเทศไทยให้คิดดูยาสีฟันนะฟินเดนนะฟินค่ะฟินเวอร์ฟินมีความสุขโอ้ยพี่น้องว่าอะไรกับไปอืม นะ